สวัสดีทุกคน พามาดูอะไรดีนะ นะคะ ตัวเบลิ่มเทิม นะนี่มือพี่ปูนะ เมื่อกี้นี้เจอหอยใหญ่ไปแล้วนะ ไม่ได้อยู่สระบุรีนะอยู่สิงห์บุรีค่ะหอยใหญ่มากอันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นตัวทากว่ะ นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบใหญ่อะใหญ่อะใหญ่มาเริ่มเทิมอะ เทียบกับนิ้วโป้งนะ นะคะ อยู่ตรงเนี้ยนะคะใต้ต้นอ่า ใต้ต้นกล้วยนะคะพี่ปูเอาใบกบเอาไว้นะคะเขาก็ได้น้ำไปด้วยนะคะไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ ดูก่อน สองผัวเมียเปล่า มีตัวเดียวนะคะนะตัวนี้นะตัวเดียว นะก็ปล่อยเขาไว้นะคะเขาก็ ถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่อันตรายนะคะ นะก็ปล่อยเขาไว้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะลาไปกับ ตัวตะภาพค่ะ ลาไปแล้วค่ะ